สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
อ่า
ชื่อเปิ้ลค่ะ
อ่าวันนี้
เปิ้ลโทรจากประเทศอะไรจ๊ะ
อยู่อเมริกาค่ะ
ว้า
โอ
ว
้
Hello
Good morning ค่ะ
เปิ้ลวันนี้อยากปรึกษาอะไรพวกครูคะ
อ่าจริงๆเป็นเรื่องของน้องสาวค่ะแต่ว่าหนูกับน้องสาวก็คือสนิทกันอยู่แล้วค่ะน้องสาวอะอยู่เมืองไทยเขาอะอยู่กับคุณแม่
อืม
แต่ว่าปัญหาที่เจออย่างเงี้ยค่ะก็คือ คุณแม่จะทำตัวไม่ค่อยน่ารักเช่นแบบเวลาจะชักสีหน้า
อืม
ทำปากแบะปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาไม่พอใจใคร
อืม
จะแบบจะโมโหง่ายค่ะ
เราเคยได้ดูเหตุไหมว่าอะไรที่เขาทำให้เขาไม่พอใจบ้าง
อย่างเช่นคุณแม่กับพนักงานในร้านเนี่ยค่ะที่ทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
เวลาเขาเห็นแบบทำอะไรไม่พอใจเขาก็แค่จะแบบเหลือบตาแต่บังเอิญน้องก็จะแบบหันหน้าไปเจอพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาเถียงอะไรกันแต่ปัญหาก็คืออยากจะให้แม่เข้าใจ
อืม
ว่าเออตรงนี้มันไม่ควรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางเคยคุยกันแล้วแล้วแม่ก็โมโห
ตอนนั้นคุยยังไงอะสมมติครูเป็นแม่เนี่ยหนูพูดยังไงลองซ้อมสถานการณ์สิ
อ่า ก็จะถามว่าโอเคแม่เป็นอะไรแม่โอเคหรือเปล่าแม่ก็จะแบบ กูไม่ได้เป็นอะไรกูเป็นอย่างนี้ของกูอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าแล้วไงต่อก็จบแล้ว
ก็ไม่ได้แก้ปัญหาตรงนั้นใช่ก็คือจบเพราะว่า
อืม
ไม่ได้อยากจะเถียงกันให้มันรุนแรงขึ้นน่ะค่ะ
ถูกถูกถูก
อืม
ถูกถูกถูกคือ
ใช่ ค่ะ
ไทป์ของคุณแม่เราเนี่ยหนึ่งเลยอันนี้ชัดเลยพวกชักสีหน้าต่างๆนานาคือเป็นพวกที่ต้องการความเป็นคนสำคัญเขาอยากให้ทุกคนเห็นว่าเขามีค่าคนพวกนี้พอทำ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วไม่ได้ดั่งใจหรืออะไรแล้วเขาจะชอบแบบชักสีหน้าและประชดเขาจะไม่พูดความจริงลักษณะนี้เป็นลักษณะที่หนีปัญหาแล้วก็ทำเหมือนโอเคแต่ไม่โอเคแล้วก็จะสร้างความอึดอัด
ค่ะ
ให้กับคนที่ อยู่รอบข้างเนาะอันนี้คือเป็นลักษณะของคุณแม่เนาะคนที่เป็นลักษณะขาดความมั่นใจแบบเนี้ย
ค่ะ
อืม
ขาดความนับถือตัวเองแบบเนี้ยสิ่งที่เราจะช่วยเขาได้ก่อนที่เราจะไปพูดให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมนะเติมความรักให้กับเขาโดยการขอบคุณ แล้วก็ชื่นชมในช่วงอารมณ์ดีๆนะไม่ใช่เขาทำไม่ดีแล้วไปชื่นชมเขาตรงนั้นนะ
อืม
<chuckles> ค่ะ
นะคะให้แบบเหมือนแบบสมมุติอารมณ์ดีๆเราเข้าไปก่อนว่า
ค่ะ
คิดถึงแม่รักแม่จังวันนั้นนึกถึงสิ่งที่แม่ทำไหนลองเล่าให้ครูฟังซิมีอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าแม่เราเจ๋งอ่ะ
อืม
อืม
แม่เป็นคนอดทนน่ะค่ะเวลาทำงาน
อืม อืม
ทำ ขนมหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือไม่บ่น
อืม
ฉะนั้นอันเนี้ยให้น้องไปพูดอันเนี้ยให้แม่แต่ตอนอารมณ์ดีๆกันนะเราก็ไปพูดบอกว่าเนี่ยสิ่งที่หนูเห็นในแม่นะแม่เป็นคนที่น่ารักมากเป็นคนที่มีความอดทนขอบคุณแม่ที่แม่คอยช่วยตลอดเวลาไม่บ่นไม่อะไรเลยเนาะอะไรเงี้ยให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาพยายามอยู่มันมีใครบางคนเห็นนะไอการที่เขาชักสีหน้าเอาแต่ใจเนี่ยเชื่อไหมในมุมเขาเขาคิดว่าเขากำลังพยายามอดทนเชื่อไหมว่าในมุมเขาอะ
อืม ค่ะ ค่ะ อื ม
เขาไม่รู้ด้วยซ้ำอะเขาคิดแค่ว่าถ้าเป็นใจเขาถ้าไม่อดทนนะกูด่าไปแล้วแต่กูอะเลือกเป็นชักสีหน้า
อืม
<chuckles>
แทนที่กูอดทนแล้วยังไม่เห็นอีกหรือเติมหัวใจที่ว่างเปล่าให้เขารู้ก่อนว่าลูกเห็นนะว่าแม่กำลังทำอะไรอยู่ นะแล้วแทนที่เราจะไปชี้จุดเสียว่าแม่อย่าทำแบบนี้นะมันไม่ดี
อืม
อืม
ยิ่งทำให้เขาโหวีดบึ้มเลยแต่ถ้าเราชี้จุดดีว่าหนูเห็นแม่พยายามอดทนหลายครั้งบางทีแม่ไม่พอใจแม่ก็พยายามอดทนเพื่อที่จะให้มันไม่มีปัญหาหนูขอบคุณนะแม่นะ
อืม
เติมตรงนี้ไปก่อน
อืม
สักระยะหนึ่ง
ค่ะ
หลังจากนั้นถ้าเขาเผลอพลั้งพูดไม่ดีกับลูกน้องในร้านหรืออะไรกับหรือกับน้องก็รอให้อารมณ์เย็นแล้วก็บอกว่าหนูรู้ว่าแม่ไม่ได้เจตนาแม่อยากให้มันออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมหรือตอนนั้นหนูไม่ได้ฟังแม่แบบนี้ใช่ไหมแม่ก็เลยรู้สึกไม่สบายใจคุยกันแบบนี้แล้วกันเนาะหนูรู้ว่าแม่พยายามแล้วจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เขาอะลดการ์ดลง
ค่ะ
ใช่ใช่
มากกว่าที่เราจะไปบอกว่า แม่เป็นไรบ้างไหม <laughs>
อือฮึ
เพราะว่าอันนี้คืออยู่อีก
แม่โอเคหรือเปล่า
<chuckles>
ฝั่งหนึ่งเลยก็คือกายจะตอนแรกเขาหงุดหงิดกับ
ใช่
อืม
พนักงานสักพักเขาจะมาทะเลาะกับเรา
งุนงิดกับเรา
<chuckles>
ใช่
อืม
ใช่ไหม
<chuckles>
จริงๆคีย์หลักของการสื่อสารมันคือทำให้เขารู้สึกว่าเราอยู่กับเขานะเราไม่ได้
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นคนละพวกกับเขานะ
ใช่
อย่างเงี้ยแล้วก็เติมความรักให้เขาเยอะเหมือนที่ Kru-Ngor บอกก็จะช่วยได้จริงๆ
ขอแชร์มุมมองแล้วกัน
นะคะ
ค่ะ
คือเมื่อนานมาแล้วก็เกือบ10 ปีค่ะลูกแก้วกับที่บ้านกับคุณพ่อ
อืม
ก็ปึงปังใส่กันเป็นเราจะไม่ค่อยอยากคุยกับพ่อเพราะเรารู้สึกว่าพ่อชอบเรียกร้องความสนใจ
อืม อืม
ชอบแบบทะเลาะหาเรื่องทะเลาะจนกระทั่งมาเรียนเนี่ยเกี่ยวกับ self love เกี่ยวกับอะไรทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วอะที่เขาชวนทะเลาะคือเขาแค่อยากได้รับความสนใจจากเราเปลี่ยนเขาอะเปลี่ยนยากต้องเปลี่ยนที่เราถ้าเราเปลี่ยนโลกเปลี่ยน
อืม ใช่ อืม อืม อืม
คือถ้าเป็นไปได้อะคืออยากให้อันนี้อยากให้เรียนอะไรที่มันเกี่ยวกับการสื่อสารหรือว่า
จริง
self love
communication
ใช่จะช่วยมากๆนะคะ
จริงๆบอกให้น้องอ่ะ
อืม
กับแม่นะถ้าว่างนะจูงกันมา2คนเลยเรียนในคลาส communication
อืม
นะคะแม่กับลูกคู่หนึ่งมาเรียนในคลาสครูคนเป็นแม่กับลูกเนี่ย
อืม
ลูกสาวก็จะรู้สึกน้อยใจแม่ตลอดเวลารู้สึกว่าดีไม่พอแต่พอเขาเรียนกันเสร็จอ่ะเขายืนกอดกันแล้วเขาบอกว่าหนูรู้แล้วว่าที่แม่ทำเพราะอะไรแล้วแบบ
อืม อืม
รู้จริงๆไม่ใช่รู้แค่หัวแต่มันรู้ลงไปในหัวใจแล้วแม่ก็ยืนขอโทษลูกว่าที่แม่ไม่เคยชมพูดไม่ดีมาตลอดจริงๆมันเป็นเพราะห่วงมากๆบางครั้งบางทีอ่ะเราแก้ปัญหาแต่เราไม่รู้ว่าการแก้ของเราเท่ากับการสร้างปัญหาอยู่โอเคอย่าลืมนะ
อืม
ได้ค่ะ
ไปกอดเขาเยอะๆยิ่งเขาพูดหยาบเท่าไหร่ชักสีหน้าเท่าไหร่นะคะเอาแต่ใจเท่าไหร่แปลว่าเขามีปัญหาเรื่องความสำคัญเท่านั้นนะคะ โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
ะ
ะ
ขอบคุณ ค่ะสวัสดีค่ะ
Good morning นะคะ